สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ต้องบอกกันว่าไม่ได้ไม่ได้หนีลูกมาเที่ยวนะคะ แต่ว่ารับงานพิธีกรไว้ ลองทายสิคะว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน โอ้โหแบบเห็นบรรยากาศแล้วอยากจะพาทุกคนที่ตอนนี้กำลังดูอยู่เดี๋ยวมาเที่ยวนะคะ ที่นี่คืออำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เรามาพักกันที่บ้านดินอิงดอยนะคะ โอ้โห เป็นบรรยากาศที่บอกว่ามันแบบสวยงามมากอะนะคะ อยู่ที่บ้านเนี่ยมันไม่เห็นอย่างนี้ แล้วก็ไม่ต้องไปไกลถึงปาย ตอนแรกเนี่ยตั้งใจไว้ว่า สาม วันนะคะ ที่เป็นวันหยุดเนี้ยจะไปเที่ยวปายกันทั้งครอบครัวซะหน่อย แต่ว่าก็ต้องเปลี่ยนแผนหมดเลย เพราะว่ามีงานเข้านะคะ ก็เลยต้องมาเป็นพิธีกรที่อำเภอสะเมิงค่ะ แล้วพอดีว่าเขาจัดงานที่ไร่สตรอเบอรี่นะคะ แต่ว่าไร่สตรอเบอรี่ตรงนั้นมันไม่มีที่พัก ก็เลยต้องมาหาที่พักเอาเอง แล้วก็มาเจอที่พักตรงนี้ค่ะ มันจะอยู่บนดอยสูงนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็มันเป็นไร่สตรอเบอรี่ที่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ห้องที่เราพักอยู่ก็เป็นบ้านดินนะ ลองไปดูบ้านดิน ห้องที่พักอยู่นะคะ บ้านดินที่นี่เขาน่าอยู่มากแล้วก็สวยมากค่ะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ ที่นี่มีทั้งบ้านดินก็ที่อยู่ในก็หลังละพันนะคะ แค่พันเดียวเองค่ะ แต่ว่าข้างในดีมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้อย่าเข้าไปดูข้างในเลยเพราะว่ามันรกโคตรโคตรต้องบอกว่ารกโคตรโคตรแล้วนอกจากนั้นก็มีเต็นท์ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะนอนเต็นท์อะแต่ว่าถ้ามาตอนนี้เนี่ยมันนอนเต็นท์คงจะชื้น <laughs> แล้วก็คงจะแฉะมากก็ไม่ค่อยไหวอะนะคะ เอาเป็นว่านอนบ้านดีกว่า แต่ว่าที่นี่เขามีเขายังมีบ้านแค่ไม่กี่หลังเอง มีบ้านหลังละพันแล้วก็แล้วก็หลังละพันห้ามาเป็นครอบครัวก็ได้ เนี่ยเหมือนประชาสัมพันธ์ให้เขาเลยต้องไปเก็บค่าโฆษณาที่พี่เจ้าของรีสอร์ทเขาซะหน่อยนะคะ บ้านดินอิงดอยนี่บรรยากาศตอนกลางคืนนี่บรรยากาศดีมาก เมื่อคืนก็นั่งชิลๆกันนะคะ กินน้ำหวงน้ำหวานกันเล็กน้อยนะคะ แต่ดูบรรยากาศแล้วก็ไม่ต้องอิจฉานะคะ เดี๋ยวเราลงไปที่ไร่สตรอเบอรี่กันไหมคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไร่สตรอเบอรี่ค่ะ อยากจะบอกว่าคนสะเมิงนะคะ คนที่นี่ชาวบ้านที่นี่แบบใจดีมากนะคะ เมื่อคืนนี้ไปเป็นพิธีกร แล้วก็เขารู้สึกประทับใจมั้งคะ หรือว่าอะไร เอ๊ะ หรือว่าเราหน้าตาดี <laughs> เมื่อคืนนี้ไปเป็นพิธีกรกันสองคนกับพี่กิตอะนะคะ พอเป็นพิธีกรเสร็จแล้วก็ลงมาคือแบบเขามีอะไรเขาห่อให้เราหมดเลยแบบเกรงใจมาก แล้วก็เขาก็น่ารักดี อัธยาศัยดี ไม่คิดว่าคนสะเมิงจะน่ารักอะค่ะ เมื่อคืนนี้ได้ทั้งไวน์สตรอเบอรี่นะคะ โอ้โห เป็นอะไรที่เหมือนของขวัญจากสะเมิงนะคะ แบบไม่ได้คิดไว้แต่ว่าเหมือนมันเตรียมมาให้หมดทุกอย่างเลย ได้ไวน์สตรอเบอรี่ขวดเบ้อเร่อเลยนะคะ แล้วก็ได้น้ำสตรอเบอรี่อะค่ะ จากอำเภอสะเมิงประมาณแพ็คหนึ่ง แล้วก็ ได้สตรอเบอรี่ค่ะ ที่เขาเก็บใหม่ๆจากไร่เลยไปดูกัน น่าทานมาก ที่บอกมาทั้งหมดนี่คือได้ฟรีนะคะ ยังไม่ได้ซื้อเลยนะคะ นี่ นี่คือสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่ นี่นะคะ สี่ถุงอะได้ฟรี <laughs> แล้วก็อยากจะบอกว่าวันนี้ขอแก้ข่าวนะคะ นี่ไม่ได้อ้วนนะคะ แต่ว่าอากาศมันหนาวมากจริงๆอะค่ะ น่าจะประมาณ สิบ องศา ไม่แน่ใจนะ น่า น่าจะ สิบ องศาน่าจะได้ เพราะว่าใส่เสื้อสามตัวเลยนะคะ แล้วก็ใส่ถุงมือ ใส่หมวก ขนาดพี่กิตเอง หันกลับไปดูตัวเอง หันกลับไปดูตัวเอง <laughs> สภาพนี้นะคะ มันหนาวจริงๆ ปะ ไปไล่สตรอเบอรี่กันค่ะ วันนี้ตั้งใจว่าถ้ามาถึงแล้วเนี่ย อยากจะลงไปที่ไร่สตรอเบอรี่ค่ะ ก็เลยเมื่อคืนขนาดนอนดึกนะคะ ก็เลยตั้งใจว่ายังไงยังไงต้องมาไร่เราต้องถึงไร่ค่ะ นี่เดินลงมาแล้วนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้ที่ไร่สตรอเบอรี่ตรงนี้เขาก็กำลังจะพัฒนา รู้สึกจะทำห้องเพิ่มหรือว่าอะไร ที่นี่เขาก็หาไม่ยากค่ะ อยู่ในตัวเมืองของอำเภอสะเมิงเลยค่ะ เห็นไร่สตรอเบอรี่หรือยังคะ ตอนนี้หมอกหมอกเยอะมากนะคะ บรรยากาศดีสุดๆเลย เมื่อกี้ยังมีคุณป้าเก็บสตรอเบอรี่อยู่หนึ่งคนนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะหายไปไหนไม่รู้แล้ว ดูฟังเสียงสิคะแบบโอ้ เสียงก็เริ่มจะไปบ้างแล้ว เล็กน้อย ตอนกลางวันเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวนะคะ แวะมาเก็บสตรอเบอรี่ ที่อำเภอสะเมิงมีไร่สตรอเบอรี่เยอะมากนะคะ หลายไร่มาก คือขับมาตั้งแต่อำเภอแม่ริมอะค่ะ ขับขึ้นมาเรื่อยๆจะเจอไร่สตรอเบอรี่เยอะมากนะคะ โอ้ น่ารักมากเลย สตรอเบอรี่เห็นหรือยังคะ อันนี้สงสัยจะเป็นพันธุ์เดียวกับที่อยู่ในถุงเมื่อกี้ แต่เขาบอกว่าสตรอเบอรี่มันมีหลายพันธุ์ ยิ่งเล็กมันจะยิ่งหวานนะคะ ลองดูเอาเองก็แล้วกันนะ ยิ่งเล็กยิ่ง อุ้ยตรงนี้แดงเลยค่ะ นี่ไร่สตรอเบอรี่ของจริงเลยนะคะ จริงๆตอนกลางวันเนี่ยเขาก็เดินไปด้วย เก็บไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีถังสีดำให้เก็บด้วยนะคะ นี่เก็บได้อะไรได้ แต่ว่าถ้ามาถึงแล้วก็ ถ้ามาถึงไร่สตรอเบอรี่แล้วก็อย่าไปเก็บอะไรของ